คำพูดของดำเอสโซที่ว่าแล้วแต่ปุ๊ในภาพยนตร์เรื่อง 2499 อันธพาลครองเมือง ถือเป็นวลีฮิตติดหูเป็นอย่างมาก ปุ๊หรือปุ๊ระเบิดขวด เขาคือนักเลงชื่อดังสมัยอดีต ฉายาเดิมของเขาคือปุ๊ตอกสาเก ขาโหดแห่งถิ่นบางลำพู ด้วยนิสัยที่เป็นนักบูมีวาทศิลป์ เขาเป็นคนพูดจาคล่องแคล่ว ว่องไว เฉลียวฉลาด แถมยังมีคารมคมคาย มักมีมุกขำๆมาเล่นโชว์เพื่อนอยู่เสมอ บุคลิกของเขาคือเพื่อนไปไหนไปกันไม่มีขัด เห็นดีเห็นงามกับทุกเรื่อง สำหรับปุ๊ตรอกสาเกแล้วเพื่อนต้องมาก่อน ด้วยนิสัยดุดัน ชอบหาเรื่องวัยรุ่นต่างถิ่นอยู่เป็นประจำ ถือเป็นตัวแสบที่ไม่มีใครอยากยุ่งด้วย เพราะขืนมีเรื่องกับปุ๊ตรอกสาเกเมื่อไหร่ พี่เล่นกัดไม่เลิกลา ชนิดที่ว่าเจอหน้ากันที่ไหน ต้องมีเละกันไปข้างหนึ่ง ปุ๊ตรอกสาเกแต่เริ่มเดิมทีเขามักเดินเคียงข้างกับหล่อสะพานขาววัยรุ่นหน้าจืด แต่เรื่องใจไม่เป็นสองรองใครเช่นกัน ซึ่งต่อมาได้ฉายาใหม่ว่าหล่อปังต่อ ทั้งสองเป็นเพื่อนสีขาลุย ชนิดที่เพื่อนไปไหนไปกัน ถึงไหนถึงกัน ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมทั้งนั้น พร้อมบวกกับทุกแก๊งขอแค่ปุ๊ตรอกสาเกเอ่ยปาก วีรกรรมสุดระห่ำของปุ๊ตรอกสาเกมีมากมายนับไม่ถ้วน ในศึก 13 ห้างบางลำพู แม้เหตุการณ์วันนั้นจะไม่มีปุ๊ตรอกสาเกรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับแดงไบเล่ แต่หลังจากที่เจ้าตัวรู้เรื่องภายหลัง ก็ทำเอาปุ๊ตรอกสาเกโกรธแค้นแทนเพื่อนเป็นอย่างมาก เขาไม่ยอมให้เรื่องนี้จบลงง่ายๆ ปุ๊ตรอกสาเกชักชวนหล่อปังต่อและสมัครพรรคพวกจำนวนหนึ่ง บุกล้างบัญชีแค้นถึงย่านวงเวียนเล็ก โดยกระทืบพรรคพวกของปูวัดหมอน ชนิดที่ต้องหยอดน้ำข้าวต้มกันเลยทีเดียว ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้สร้างชื่อให้กับวัยรุ่นบางลำพูไม่น้อย โดยเฉพาะหัวหน้าโจกนำทีม อย่างปุ๊ตอกสาเกกับหล่อปังต่อ ยิ่งโด่งดังในยุทธจักรนักเลงวัยรุ่นมากขึ้นไปอีก โดยเฉพาะเหตุการณ์บุกถิ่นเหลงนมเย็น วัยรุ่นขาโจย่านสะพานขาว ปุ๊ตรอกสาเกนำทีมดาวดังฝั่งพระนคร ได้แก่แดงไบเล่หล่อปังต่อ และพรรคพวกอีกหลายสิบคน ซึ่งเหตุการณ์ตะลุมบอนในวันนั้น มีหนึ่งในพรรคพวกของปุ๊ตรอกสาเกปาระเบิดขวดที่เตรียมมาใส่พรรคพวกของเหลงนมเย็น แค่ไม่กี่วินาที เสียงแตกตัวของระเบิดขวดก็ดังสนั่นหวั่นไหว ควันสีขาวหนาทึบลอยเต็มร้านนาฬิกา มีเสียงผู้คนร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ศึกตะลุมบอนของวัยรุ่นขาโจในวันนั้น กลายเป็นข่าวโด่งดังทั่วประเทศ ทางด้านตำรวจก็ไม่รอช้า ใช้เวลาไม่นานนัก ก็จับตัวปุ๊ตรอกสาเกไว้ได้ ขณะที่เจ้าตัวกบดานอยู่ในบ้านพักกับพรรคพวก ในขณะที่หล่อบังต่อแดงไบเล่รอดไปได้อย่างหวุดหวิด เช้าวันต่อมาหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ ต่างพาดหัวหน้าหนึ่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมบรรยายเนื้อหาอย่างละเอียด และที่ขาดไม่ได้คือภาพถ่ายบรรดาเด็กหนุ่มวัยคะนองทั้งหลายที่ถูกตำรวจจับตัวได้ โดยเฉพาะหัวโจกอย่างปุ๊ตรอกสาเกหรือชื่อจริงตามทะเบียนบ้าน นายจำเริญบุญยดิต ถึงแม้ไม่ใช่คนใช้ระเบิดถล่มวัยรุ่นย่านสะพานขาว แต่ปุ๊ตรอกสาเกก็ได้รับฉายาใหม่จากหนังสือพิมพ์ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา หนังสือพิมพ์ทุกฉบับเรียกเขาด้วยฉายาเดียวกันว่า ปุ๊ระเบิดขวด และมันกลายเป็นฉายาติดตัวมาจนถึงทุกวันนี้ ทั้งที่เขาไม่เคยใช้ระเบิดขวดแม้แต่ครั้งเดียว เดิมทีปุ๊ระเบิดขวดกับแดงไบเล่ถือเป็นเพื่อนที่สนิทสนมกันมาก เพราะขนาดวัลภาแฟนสาวของแดงไบเล่ปุ๊ระเบิดขวดก็เป็นคนแนะนำให้ทั้งคู่รู้จักกัน แต่อย่างไรก็ตามต้องยอมรับเช่นเดียวกันว่า วัลภาก็คือปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้แดงไบเล่กับปุ๊ระเบิดขวด เริ่มมีรอยร้าวกันขึ้นตามลำดับ เพราะหลังจากดาวดังจากตรอกไบเล่ ได้รู้จักกับวัลภาและคบหาดูใจกัน เจ้าตัวก็ไม่ค่อยมาคบค้าสมาคมกับเพื่อนนักบูเหมือนแต่ก่อน เพราะแดงไบเล่เอาเวลาส่วนใหญ่ไปคลอเคลียกับแฟนสาวเสียมากกว่า เรื่องนี้ทำเอาปุ๊ระเบิดขวดรู้สึกเริ่มไม่พอใจแดงไบเล่เท่าไหร่ ยิ่งช่วงหลังปุ๊ตรอกสาเกสะกิดเพื่อนแดงให้กระทืบคู่อริให้ ดาวดังจากตรอกไบเล่ดันปฏิเสธคำขอของเพื่อนเอาดื้อๆทำเอาปุ๊ตรอกสาเกโกรธจนหน้าแดง ถึงขั้นลุกเดินออกจากโต๊ะด้วยอารมณ์ที่โมโหสุดขีดชนิดที่ไม่มองหน้าเพื่อนด้วยซ้ำ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยิ่งแย่ลงไปอีก เมื่อแดงไบเล่เปิดศึกดวลมีดกับวัยรุ่นต่างถิ่นที่สนามกีฬาแห่งชาติ ท่ามกลางสายตาบรรดาขาโจจากทั่วสารทิศ ที่มาชมการแข่งขันกีฬาระดับนักเรียนในวันนั้น เหตุการณ์ดวลมีดในครั้งนั้น ทำให้ชื่อเสียงของแดงไบเล่ ถูกพูดกันปากต่อปาก จนลือกันไปทั่วยุทธจักรนักเลงวัยรุ่น เขากลายเป็นที่นิยมชมชอบของบรรดาวัยรุ่นวัยคะนอง ถึงขนาดมีคนยอมเป็นลูกสมุน คอยติดสอยห้อยตามเป็นจำนวนมาก ความโด่งดังของแดงไบเล่ในช่วงนั้น ถือเป็นที่รับรู้กันทั่วไป แต่ผลกระทบที่มาพร้อมชื่อเสียงก็คือ มันสร้างความไม่พอใจให้อดีตเพื่อนอย่างปุ๊ระเบิดขวด เนื่องจากมีเรื่องขัดใจกับแดงไบเล่อยู่ก่อนแล้ว ยิ่งได้ยินคนพูดถึงมากเท่าไหร่ ปุ๊ระเบิดขวดก็ยิ่งหมั่นไส้หนักขึ้น เขามองว่าแดงไบเล่ ชักจะโดดเด่นเกินหน้าเกินตาเกินไปแล้ว แถมช่วงหลังๆชอบตีตัวออกห่าง ปุ๊ระเบิดขวดจึงได้ทดสอบแดงไบเล่เป็นครั้งสุดท้าย โดยสั่งให้ลิ้วล้อไปตามดาวดังจากตรอกไบเล่ให้มาพบเพื่อเคลียร์ใจ แต่แดงไบเล่กลับไม่มาตามคำเชิญ เรื่องนี้ทำให้ปุ๊ระเบิดขวดหัวร้อนอย่างมาก เขาเอ่ยกับบรรดาพรรคพวกด้วยเสียงเข้มว่า ที่ไหนมีปุ๊ระเบิดขวด มันจะต้องไม่มีแดงไบเล่ นี่คือคำประกาศแตกหักระหว่างดาวดังทั้งสอง และเป็นที่รู้จักกันไปทั่วในบรรดาวัยรุ่นเมืองกรุง จากอดีตเพื่อนซี้ขาลุยกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจในที่สุด ซึ่งต่อมาคู่ซี้อย่างหล่อปังต่อก็ถูกตำรวจจับติดคุก เพราะเจ้าตัวมีคดีค้างเก่าติดตัว จึงทำให้ปุ๊ระเบิดขวดได้รู้จักคู่หูคนใหม่ เจ้าของฉายาดำเอสโซ ทั้งสองถือเป็นคู่หูบรรลัยกัน เรียกได้ว่าปุ๊ระเบิดขวดต้องการอะไรแบบไหน จัดการใครกระทืบคนไหน ดำเอสโซไม่เคยขัด เจ้าตัวพร้อมลุยทุกสถานการณ์ คู่หูคนใหม่ทำให้ปุ๊ระเบิดขวดโด่งดังอย่างมาก ในเวลานั้น ปุ๊ระเบิดขวดไม่เกรงกลัวใครหน้าไหนอีกต่อไป ถึงขั้นวางแผนถล่มงานบวชของแดงไบเล่ ทางด้านฝั่งของแดงไบเล่ก็ได้รวบรวมพรรคพวกไว้รับศึกครั้งนี้อย่างเต็มที่ แต่ถึงวันงานจริงๆก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ตะลุมบอนเกิดขึ้นตามคาด และที่ไม่มีการก่อกวนทำลายพิธีงานบวชแต่อย่างใด ไม่ใช่ว่าปุ๊ระเบิดขวดจะรู้สึกกลัวบาปกรรมขึ้นมา แต่เป็นเพราะพรรคพวกที่รวบรวมได้ไม่มากพอ กำลังของเขาไม่พร้อมรบ เนื่องจากหลายคนไม่เอาด้วย แม้จะเป็นวัยรุ่นคะนองกรุงตีรันฟันแทงทุกสมรภูมิ แต่ทุกคนก็ล้วนเป็นชาวพุทธ พวกเขาก็นับถือพระ ด้วยการปลูกฝังสั่งสอนสืบเนื่องกันมาไม่รู้กี่ชั่วโคตร แค่ยิงนกตกปลาหรือฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในเขตธรณีสงฆ์ก็ยังไม่ทำกัน ไอ้ที่จะให้ละเมิดพุทธศาสนา ถึงขั้นยกพลถล่มงานบวชเป็นเรื่องที่ไม่กล้าคิดด้วยซ้ำเมื่อเป็นแบบนี้ สองจอมปะไลกันจึงประสบปัญหาและรวบรวมสมัครพรรคพวกได้ยาก เนื่องจากสมุนบริวารส่วนใหญ่มักหลบหน้าไม่โผล่มาให้เห็น พวกที่หลบไม่ทันก็มักจะอ้างธุระป่าปัง บ่ายเบี่ยงไปสารพัดตามแต่จะนึกออก กำลังรบที่เรียกระดมมาได้จึงไม่มากเท่าที่ควร แผนถล่มงานบวชของปุ๊ระเบิดขวดจึงพังไม่เป็นท่า ซึ่งต่อมาปุ๊ระเบิดขวดยังโลดแล่นอยู่ในยุทธจักรนักเลงเรื่อยมา โดยที่มีดำเอสโซเป็นเพื่อนรู้ใจ แต่สุดท้ายเจ้าตัวต้องมาตายในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เพราะถูกดำเอสโซมือขวาของตน ยิงตายคาที่ เพราะขัดใจกันเรื่องผู้หญิง
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับ โดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับ แล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วย เราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวัน ไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียว ท่านสามารถรับชมก่อนใคร เพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้ และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ